สบายดีพี่น้องอยิงนดีต้อนรับก่อซองลูกคู่สู่บทถอยพี่น้องเดี๋ยวมาลุ่นเบิงว่าหนึ่งบักอึ้ซุกไว้แล้วและจะนี่มาเบิงว่ามันสีเป็นเนไรเดี๋ยวไปเบิงน้ากันูหัวผลมันจะออกมาไแต่มันแตกแต่ว่าเราจะเอาออกจากหวัวจะไหมมาหาทางเอาออกน้ากันนั่นซุกแล้วแต่ว่าเขาสีเอามันออกจะไหนพี่น้องจะอ,ออกจากจากหัวเนี่ยอะไรกเพราะว่ามันแตกเขาขาเอาออกมัานาก็ขึ้นเละเลยนี่ดีวเขาเสียเหตุกันไหนเนี่ยกะ มันต้องได้ใส่สองขั้นตอนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวซีเห็ดจังเลยเดี๋ยวทีอ่าต้องหาทางหาทางเอาออกว่าพี่น้องบารีมาหาวิธีเอาออกจากหวัวเพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ในในหัวดเดือบเ,เอาเจียวเห้กันณนะมันจะสีบอแตกปัญหาคือมันอื้อฮอดแตกแล้วทีนี้กระิใส,ส่วิธีนี่คือจเจียวถ่วยลงไปงมงมแล้วสีพิกออกมาบูมันจะออ,ออกปะ รุนทำงานว่ามันยาแต่มันแตกนะตอนนี้นะคือยาแมันแตกอุ้ยห้อนห่อนเออโอ้โหได้เสยได้เสยนี่ออกมาแล้วอ่าห้อนเละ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 เ,เ,เ,เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปปิน้นที่นี่เขาไปไปปิ้นใส่จานอีกรอบหนึ่ง แปลว่าอยู่โตเดี๋ยวไปไปเบิ้งอยู่ที่โตพี่น้องพี่น้องตอนนี้เอาอะไรเอามาใส่ถ้วยที่นี่จีปีนมาใส่จานบาานี่เละบอกว่าเละอันนี้ปีนมาใส่จานซี่นี่มันจะเป็นยังไงโอ๊ยโอ้ยแตกแตกแตกไอมันเป็นจังซี่พี่น้องอย่ามารุนนกำกันว่าที่เป็นยังไงผลมันจะออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบิ้ง ปาดเบิงพี também, ่น้องปาดเบิงปาดัะไหนเนาะชิโ okay. น ah, ่จะได้เห็นน้ำอยากให้เห็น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 ให้เห็นให้เห็นให้เห็นพี่น้องเห็นก็ขับนะปาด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 ได้แตกแตกแตกเอ้ยมันบอดติดพี่น้องบอดติดมาอึกบอดติด มันมันแตกออกจากกันเอ่อเงินบดมันบดติดปัญหาทางเดียวก็ใส่บ่วงตักกินผมมีทางเพราะมันแตกแต่เรื่องแซบมันใจแซบเบิกแตลวบ่วงมาพี่น้องเอาบ่วงมาจัดก,ก,การเบิรดเอาฟ้านี่มันออกเบิรนู้โอ้ คยคุณอะลูด,ด,ดบุดบดเเบิงบ้งเบิ้งเบิ่งเบิงโตสังขยาก่อนบอบอไ้เรื่อโตสังขยาเป็นยังไงเบิง่งโตสังขยามันเป็นยังไงพี่น้องซีเบิงทราบบแซบเขากัน ตัวเจมันแซ่เขาได้ยำเมื่อเขาคาดกะไว้เลยเขาได้ยำมันมะพร้าวอโอเคอยู่นะโอเคอยู่แต่ปัญหาคือมันบดติดกันประเด็นคือมันบดติดขยาสังขยามันบดติดก,กับเนื้อมักอึ <ś led> นี่คือการเข้างทบิดเบิ่ง, <ś led> งมันแตกออกมา,าสิพี่นอ้องออันนี้มันแตกขวัญดอกโต,โตโตที่ขวัญมันเนี่ยมันแตกออกมาเออมันคือเขาแตกออกมาที่นี่โตสังขยาดิเราลองมาปาดเบิง่งจริงจริงมันสังขยามัน มันก็เป็นนะถือว่าเป็นนะผู้ขาวาถือว่ามันเป็นใช่ได้อยู่โอ้ยโอ้ย,อย,อยบกคมบกคมมันแตกไปน้องกะโอ้ยเสียดายอึยนี่นี่คือสังขยาที่เขาเห็ดน,น่ะอึ๊บ พี่อบ,บอกเ็มบนตาแท่บบอกี่อ้อกอ่านี้เขาลงมาลุ่นบงเขาตักออกมาละโอ้โห,โโหเปลือดแตกซาน้าม,ม่งเดี๋ยวเขามาลุ่นมาซีมเบึงบัด เป็นยังไงแซบ่บแซบ่บโอ้อืมสูตรเฮ็ดแซบ่บแซบ่แซบมองไหนหนึ่งมันมีมันเขาเขาตีไข่ใส่กับกะทิเนะาะบาเนี้ตัวที่แซ่บเขาได้ยำยำเนื้อเนื้อมะพร้าวนะสีมะพร้าวนะ มันเข่ากันพมันมาถือกำลังอึนะพี่น้องเพามันถือกำลังอึนะเพราะว่าหวานนี่เขาก็ใสหวานผอดีบัถือบัวหวานหวานพลึกลันบัวจี๊ดเนี่ยนะผอดีหวานผอดีแ่บอืมอืม,อมว,ว้าวสูตรบัวต้องเปลี่ยนแล้ว ประเด็นก็คือเขาจะเชฟในใดทำมันติดอ่ะเขาใส่กะทิหน่อยลงอืมอาจจะใส่กะทิหน่อยลงจริงๆมันมันติดนะสังขยาเนี่ยครับเมืองเมืองเนื้อเนื้อสังขยานบ่มันแน่นนะมันแน่นแน่นแน่นอันบุญเอียนะขนาดว่าเขาใส่เนื้อมักเผาหลายนะใส่เนื้อมเผาหลายอืม มันมันฮึมว้าวรสชาติบรผพิหวังตรอว่ารสชาตินี้ผ่านประเด็นคือมันบดติดเอาเห็นเห็นคนอื่นเขาเห็นมันมันติดกันเนาะเขาเนมันจะติดกันแต่อันนี้มันบดติดก็มางอื้อนไป อืมอืมว้าวขายก็ได้ขายได้ขายได้เห็ดขายได้ไดมันซุกไปไหมเห็นไม่ขายเห็ดแต่ขายได้อยู่หรือว่าเห็ดเป็นงานงานอีเวนต์หรือว่างานนั้นเขาเห็ดมันซูปผักพวกกินมัขักขักเดี๋ยวไม่ไปลองเบอร์ใกล้

คือว่ามั่นหรือมั่งอึกเดีนเนี้ว้าวสุใจอยู่คือว่าได้ตามตีตั้งใจอยู่ ใช่ได้ใช่ได้คือความมันของกะทิเนาะเจะว่าถามีอันน่ะใบาเตยมาใส่ตามตามสูตรมันอ่ะนะมันหนักจะหอมหนักจะหอม สําหรับผู้ขาแบบนี้โอเคม่มีกินข้าวไข่พอเขาใส่ไข่ไมบ่คือเขาคิดว่ามันอาจจะมีกินกินข้าวไข่แต่ว่าอันนี้บ่มีไป่นองนี่ยืนยันได้หรือว่ากินกินข้าวไข่บ่มีมอาจเพราะว่าเขาใส่เกลือจัง่อยหรือเขาเป็นอาจพราะว่ากะทิ ตัวน้าปกะที่ที่มันมันมันนั่นน่ะมันดับกินแล้วก็ดับข้าวไปเลยร้อง แรดแสผ่านเลยพี่น้องเราอยู่บ้านลองลองเฮ็ดกินมึงด้วยลองเฮ็ดกินเฮ็ดกินแั้น,นี่เฮ็ดเป็นเห็ดข้างสำปิดนะบุกเก้บุกเก้เฮ็ดตำลากกระจับเบิ่งจากยูทูปพี่น้อง เบิ้งจา YouTube ถือว่าใช่ได้ โอ้ว้าวมันเป็นหนาด้วย็วบจะกินให้เบิร์ตตัวนี้จริงบริหิวอะ่ะยังอิ่มกินอาหารวังคำเนี่ยเว้ยกินนั่น มากกินตัวนี้อีกนึกว่าไข่มันทิเล ตะวัลบ่เลยแต่ว่ามัน,ม,นมันจับตัวนะพี่น้องบอกนะว่าบางอืึม,มันแตกนะบ่แต่ว่าโตัตัไขนะ่นี่นยมันตัวสังขยาเนี่ยมันมันบ่แตกโอ้โหโอ้ยกินผู้เดียวบ่เบิดแล้วต้องเอานี่มามาปิดไว้แล้วนีะก็สั่นเน่ะแตกโอเวอร์แหละ อเอาถวยมาเอาซาม,มาเอาเนี่ยมามาปิดไว้บาดนี้เขาเขาไว้เย็นเนี่ยเย็นเย็นกับแซ่ เล่นไปน้องเจริญกาแฟโกตรไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องกูสูบบ่ถอยในเล่นไปน่องนะเนาะเดี๋ยวที่เอาจัดก,การตัวนี้ให้มันเรียบร้อยกับมีคำเกีเ่ยวตับธรรมชาติตำมิทรงข่าวลงในคลิปให้ด้วยเพราะว่าเฮ็ดพิษเฮ็ดบ่อถือเจไดญกระสามารถช่วยแนะนำเดี๋ยวประว่านี้เฮ็ดเป็นข้างตบิตรน,นะนะแต่กะรุ่นเคยคิดว่าเออมันเสียงออกมาเสียงออกมายังไงแต่กะเออถือว่าใส่ได้ เจอกันใหม่อย่นีัไม่แห้งสุขสุขคนโอเคบายบาย